ได้อยู่แสดงว่าเปรี้ยวมากนี่
โอ้โห หวานซะขนาดเนี้ยไอ้น้ำผึ้งของน้าเนี่ยคงไม่ต้องการแล้วมั้ง
แค่เสียงแหบไม่ได้เป็นง่อยทำไมต้องให้ป้อน
คุณน่ะมาป้อนผมเอง
เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปลิงเถียงกันโอ้โหเถียงกันเหมือนคนเลยนะครับ มีชี้หน้ามีเล่นหูเล่นตากันด้วย ส่วนถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่า ลิงมันเถียงกันว่าอะไร มาครับ เดี๋ยวผมทวนให้ฟัง
จ้างร้อยเล่นล้านมีอยู่จริงวะ
เป็นยังไงบ้างครับ ฟังกันทันไหมครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมกับข่าวนี้อย่างวะ
เฮ้ย นี่ เสียงคุณเป็นไรอะ
คุณมาถามผมผมจะไปรู้ไหมว่าผมเป็นอะไร
โอ้ยคุณนี่เมื่อกี้ก็ไม่น่าเล่นเยอะเลยอะแล้วอย่างนี้เทปหน้าจะถ่ายได้ไหมเนี่ย
ได้เฮ้เฮ้ โดเรมีฟาซอลละ โดโด
ได้
โดเรมีดาวดาว ดาว
น้องๆจ๋า น้องๆน้าซื้อกล้วยแขกมาฝากจ้ะกำลังร้อนๆเลยกินได้เลยนะกินเลยกินเลยกินเลย
อะไรครับ
ฮะ
ขอบคุณมากเลยครับแต่ว่าผมคงกินไม่ได้ครับ
อ้าว ทำไมต้องทำเสียงแหบด้วยล่ะลูกฮะอันแน่ จะ cover เป็นสายันสัญญาใช่ไหม รักสายันน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆไก่จ๋า ได้ยิน
โอ้
ว้ายอุ้ยอุ้ย
ยเสียงก็แหบยังต้องมาเบรกอีก อะไรครับคือผมไม่ได้
ทำเสมือนเลยนะ
cover ครับแต่ว่าคอผมอะพัง
แล้วไปทำอีท่าไหนแล้วลูกถึงได้พังอะฮะ
ครับ คือ
จะท่าไหนล่ะคะก็ท่านี้ไง โอ้ยเล่นมากดูซิต้องมารักษาเลยถ้าเกิดว่าเสียงหายไม่ทันอาจเทปหน้านี่ซวยแน่เลยนะ น้ำมะนาว
กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ
โอ้ยเปรี้ยวคุณกินไม่ได้เปรี้ยว
แล้วน้ำมะนาวบ้านป้าคุณหวานหรือไง
แล้วบ้านป้าคุณไม่มีน้ำตาลใส่เหรอไง
น้ำตาลยิ่งกินคอมันยิ่งพังเขาให้ใส่น้ำผึ้งบ้านป้าคุณไม่ได้บอกหรือไง
อุ้ย ดีนะฉันไม่ใช่ป้าสองคนเนี้ยไม่อย่างนั้นสะดุ้งทั้งวันแน่โอ้ยไอ้งี้น้องจ๋าไม่ต้องเถียงกันเลยเดี๋ยวน้าจะไปหาน้ำผึ้งมาใส่ให้นะจ๊ะ
ค่ะ
ครับ
น้ากินด้วยนะน้าก็แหบ
งั้นก็ควรกินพร้อมผมนะครับ
กินเข้าไปเหอะจิบๆเอาก็ได้จะได้ดีขึ้น
ไม่ไหวเปรี้ยวเปรี้ยว ยอม
โอ้ยแล้วเดี๋ยวไม่หายกินไปเหอะอันนั้นนะจิบ ได้อยู่แสดงว่าเปรี้ยวมากนี่
โอ้โห หวานสักขนาดเนี้ยไอ้น้ำผึ้งของน้าเนี่ยคงไม่ต้องการแล้วมั้ง
แค่เสียงแหบไม่ได้เป็นง่อยทำไมต้องให้ป้อน
คุณน่ะมาป้อนผมเองผมโตแล้วนะไม่เด็กๆกินเองก็กินได้ดู
กินเข้าไปให้หมดกินเข้าไปเลยสำคัญโอ้โห
ไม่เปรี้ยวเหรอลูก
เปรี้ยว
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี
มาพบน้องเฌอและพี่ๆได้ในสุภาพบุรุษสุดซอย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วัน31จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจ และต้องติดตามกันให้ได้เลยนะคะ ว่าน้องเฌอจะไปป่วนอะไรพี่ๆอีก อย่าพลาดเด้อ